บนดอยเขตเมืองวะใกล้แคว้น12ปันนา ปลายฤดูหนาววันหนึ่ง ใบไม้ในป่าหลายชนิดผลัดใบ ก่อหญ้าที่เคยเขียวชอุ่มก็กลายเป็นสีเหลืองซีด เพราะอากาศแห้งแล้งกันดาร พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยปักกลดอยู่บนพลานหินกว้างท่ามกลางดงไม้และป่าหญ้า ค่ำวันนี้ท่านไม่ได้ส่งน้ำเนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำอยู่ในบริเวณนั้นเลย แต่ท่านก็มิได้เดือดร้อน ท่านนั่งนิ่งอยู่อย่างผาสุกด้วยพลังแห่งขันติธรรม ใกล้ค่ำมืดสายลมเหนือพัดพลูมาเป็นระยะระยะ ใบไม้เหลืองหลุดจากขั้วปลิวลอยลงมายังพื้นดิน ใบแล้วใบเล่า พระภิกษุหนุ่มเห็นเหล่าใบไม้ที่ร่วงหล่นก็หวนคิดถึงคำสอนของพระพุทธองค์ซึ่งตรัสไว้ว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย บัดนี้ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง ยมทูตปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านกำลังอยู่ใกล้ปากทางแห่งความเสื่อม เสบียงสำหรับเดินทางของท่านก็ยังไม่มี ขอให้ท่านจงรีบสร้างบุญกุศลไว้เป็นที่พึ่งแห่งตนเถิด พระภิกษุหนุ่มรำพึงธรรมอันเป็นคำสอนนั้นแล้วก็สำรวมใจมุ่งมั่นภาวนา พุทโธ พุทโธ เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปจนป่ามืด ดวงดาวในคืนแรม2ค่ำทอแสงระยิบระยับบนฟากฟ้า ขณะนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น2นัดบนดอยด้านทิศเหนือ เสียงปืนเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความตายของสัตว์ป่าตัวใดตัวหนึ่งซึ่งถูกซุ่มยิง พระภิกษุหนุ่มได้ยินแล้วก็แสนสงสารในชะตากรรมของสัตว์โลกที่เบียดเบียนเข็นฆ่ากันเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องของตน เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปจนประมาณ2 ทุ่มทันใดนั้นแนวป่าแห้งบนสันดอยทางเหนือก็ปรากฏเปลวไฟลุกแดงโพลงโพลงขึ้นอย่างรุนแรงสว่างจ้าเสียงประทุของไฟดังสนั่น พักเดียวเท่านั้นแนวไฟร้อนแรงก็ขยายเป็นแนวกว้างลมเหนือพัดกระโชกทำให้กระแสไฟลามไหม้ลงมายังดอยทางทิศใต้ซึ่งพระภิกษุหนุ่มปักกลดอยู่ พระภิกษุหนุ่มออกจากภาวนาเห็นแนวไฟโอบล้อมมาอย่างรวดเร็วควันไฟลอยฟุ้งสะเก็ดไฟจำนวนมากลอยวูบวูบมาตามลมสัตว์หลายชนิดเช่นเก้งกวางหมูป่าต่างวิ่งกระโจนหนีอย่างไม่คิดชีวิตเสียงกีบเท้าของพวกมันควบตะกุยกับพื้นดินพื้นหินดังคึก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 นกเป็นฝูงฝูงกางปีกร่อนร้องเส่งแซ่ กระต่ายป่า 7-8 ตัวกระโจนมาหมอบนิ่งตัวสั่นเทาอยู่บนพลานหินใกล้กับมุ้งกลดตามด้วยเต่าภูเขาอีก2ตัวที่คลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาหลบหนีอัคคีภัย มาเถอะจงมาหลบอยู่บนพลานหินนี้อย่าวิ่งเตลิดไปจะกลายเป็นเหยื่อไฟ พระภิกษุหนุ่มพูดบอกพวกมันอย่างเมตตากรุณาแล้วแนวไฟร้อนแรงก็โหมไหม้เข้ามาใกล้เสียงกอไผ่ป่าซึ่งมีอยู่หลายกอแตกปะทุระเบิดดังโป้งป้างโป้งป้างก้องสะท้อนไปทั่วดงดอยอย่างน่าสะพรึงกลัวพระภิกษุหนุ่มไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหนไฟรุนแรงเช่นนี้ไม่มีทางหลบพ้นได้ท่านรับรู้ถึงมรณะภัยที่กำลังจะมาถึงตนแต่ท่านก็มิได้ตื่นตระหนกท่านนั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือซึ่งเปลวไฟกำลังพุ่งเข้ามาท่านประนมมือสำรวมจิตอธิษฐานประกาศดังๆขึ้นณที่นั้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิคุณแห่งพระพุทธเจ้านั้นมีจริงคุณแห่งพระธรรมคุณแห่งพระสงฆ์และคุณแห่งศีลอันบริสุทธิ์ที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญรักษานั้นก็มีอยู่จริงด้วยอำนาจแห่งการกล่าวคำสัตย์อธิษฐานนี้ขอให้ข้าพเจ้าและเหล่าสัตว์บนพลานหินทั้งหลายจงรอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อไฟป่าด้วยเถิด สิ้นเสียงคำประกาศอธิษฐานของท่านเพียงครู่เดียวเท่านั้นพลันปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นชายคนหนึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนจู่ๆก็เห็นมายืนอยู่ปลายพลานหินห่างจากท่านไปประมาณ20 เมตรชายลึกลับคนนั้นถือผ้าขาวสะบัดโบกเห็นได้ชัดเจนท่ามกลางแสงไฟเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นกระแสลมซึ่งพัดโหมมาทางทิศเหนือก็หยุดพัดกลับมีลมทางทิศใต้พัดสวนมาแทนที่อย่างรุนแรงเสียงอื้ออึงทำให้เปลวไฟเปลี่ยนทิศและวูบดับควันไฟที่ลอยตลบอยู่จนแทบจะหายใจไม่ออกก็ถูกแรงลมใต้พัดหอบหายไปจนหมดสิ้นเพียงพักเดียวเท่านั้นไฟป่าก็ดับมอดไปตลอดแนวเหล่ากระต่ายและเต่าบนพลานหินพากันหลบเข้าไปในดงไม้ทางทิศใต้รอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อไฟ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มดวงจันทร์แรมทอแสงสลัวชายลึกลับคนนั้นหลังจากใช้ผ้าวิเศษของตนโบกจนไฟป่าดับไปหมดแล้วก็เดินยิ้มละไมเข้ามานั่งอยู่เบื้องหน้าของพระธุดงค์หนุ่มเขาประนมมือพูดบอกว่า ไฟดับแล้วพระคุณเจ้าอย่าวิตกไปเลย เจริญพร คุณโยม ไฟป่าเกิดขึ้นได้อย่างไรหนอ ช่างรวดเร็วเหลือเกิน พระภิกษุหนุ่มถาม ทางสันเขาด้านเหนือ พรานป่าสองคนยิงเก้งตัวหนึ่งได้ แล้วก่อไฟย่างเนื้อ แต่ขณะนั้นกระแสลมพัดแรง จึงทำให้ลุกลามกลายเป็นไฟป่า พระคุณเจ้า อาตมาขอบคุณที่โยมมาช่วยดับไฟ โยมเป็นใครหนอ หากโยมไม่มาช่วยอาตมาและเหล่าสัตว์อีกเป็นจำนวนมาก คงถูกไฟเผาไม่เหลือแล้ว ข้าพเจ้าเป็นภูมิเทวดาอยู่ในป่าบนดอยนี้ ได้ยินเสียงคำประกาศอธิษฐานของท่านแว่วลอยตามลมไป จึงได้รีบมาช่วยเหลือ สาธุ โยมภูมิเทวดาอาตมาขออนุโมทนาบุญ บุญช่วยดับไฟของโยมในครั้งนี้ เป็นบุญใหญ่ยิ่งนัก นอกจากจะช่วยชีวิตของอาตมาแล้วเหล่าสัตว์ในป่าอีกมากมาย ก็พลอยได้รอดชีวิตไปด้วย ข้าพเจ้าก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาทำบุญกับท่าน นานแสนนานแล้ว ที่ดอยแห่งนี้ไม่มีพระธุดงค์ผู้ทรงศีลทรงธรรมผ่านมาแวะพักเลย วันนี้ท่านมาพักที่นี่จึงนับว่าเป็นบุญ วิมานของโยมอยู่ที่ไหนหรือ พระภิกษุหนุ่มถามอีก โน่นที่สันดอยโน้น ภูมิเทวดาใจดีชี้มือไปทางใต้ ทันใดนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์สลัว มีปราสาทสีทองสูงใหญ่เป็นประกายระยิบระยับหลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่บนสันดอย พระภิกษุหนุ่มพอได้เห็นจึงเอ่ยชื่นชมขึ้นว่า โยมเอ๋ย วิมานปราสาทของโยมงดงามรุ่งเรืองมาก โยมทำบุญอันใดไว้หนอ จึงได้มีวิมานงดงามถึงเพียงนี้ โยมภูมิเทวดา บุญสร้างที่พักให้พระธุดงค์หลบฝนพระคุณเจ้า เมื่อชาติที่แล้ว ข้าพเจ้าเกิดเป็นชาวดอยยากจน หาของป่าเลี้ยงชีวิตไปวันๆ ตอนบ่ายวันหนึ่งได้เห็นพระธุดงค์ยืนอยู่ใต้ต้นไม้รูปเดียวตามลำพัง ขณะนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนทำท่าจะตก ข้าพเจ้าคิดสงสารห่วงว่าท่านจะเปียก จึงได้ทำเพิงพักและแคร่ไม้มีหลังคาให้ท่านพักหลบฝน ครั้นพอทำเสร็จนิมนต์ให้ท่านขึ้นไปพักแล้ว ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ส่วนข้าพเจ้าก็เดินตากฝนลงจากดอยไปด้วยความปลื้มปีติใจ คืนนั้นฝนตกตลอดคืน รุ่งเช้าวันต่อมาข้าพเจ้ารีบกลับไปบนดอย พร้อมด้วยข้าวเหนียวนึ่งกับแกงคั่วหน่อไม้ห่อหนึ่งนำไปถวายเป็นภัตตาหารแก่พระธุดงค์ด้วยความศรัทธา พระธุดงค์รูปนั้นบอกกับข้าพเจ้าว่า โยมหากไม่ได้เพิงพักของโยมอาตมาคงจะเปียกปอนหมดแล้ว ขออานิสงส์แห่งการสร้างที่พักและถวายภัตตาหารนี้จงมีแก่โยมขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญประกอบด้วยอายุวรรณะสุขะพละยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด พระธุดงค์รูปนั้นท่านพักอยู่3 วันจึงได้เดินธุดงค์จาริกจากไปและด้วยอานิสงส์แห่งการทำเพิงพักและถวายภัตตาหารแก่พระธุดงค์ในครั้งนั้นหลังจากสิ้นชีวิตแล้วข้าพเจ้าจึงได้มาเกิดเป็นภูมิเทวดาผู้มีบุญมีวิมานทองสูงใหญ่มีอาหารทิพย์เกิดขึ้นเองด้วยแรงบุญอยู่บนดอยแห่งนี้พระคุณเจ้า ภูมิเทวดาใจบุญตนนั้นเล่าอดีตที่มาของตนด้วยความภาคภูมิใจ สาธุอาตมาขออนุโมทนาท่านภูมิเทวดาบุญของท่านมีอานิสงส์มากเหลือเกิน ใช่แล้วพระคุณเจ้าที่ได้อานิสงส์มากเพราะว่าพระธุดงค์รูปนั้นท่านเป็นพระผู้ทรงศีลทรงธรรมอันบริสุทธิ์ ภูมิเทวดาบอกพลางแหงนหน้ามองดูดวงจันทร์ที่เคลื่อนคล้อยครั้นเห็นแล้วจึงได้เอ่ยขึ้นอีกว่า ดึกมากแล้วพระคุณเจ้านิมนต์ท่านพักผ่อนเถิดพรุ่งนี้เช้านิมนต์ไปบิณฑบาตเป็นเนื้อนาบุญให้กับข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าจะปักธงผ้าขาวผืนนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์ให้ท่านแลเห็นขอท่านจงเดินตามไป พระภิกษุหนุ่มตอบรับด้วยอาการดุษณีภาพคือนิ่งตามแบบอย่างของพระพุทธองค์ภูมิเทวดาตนนั้นก้มกราบแล้วลุกก้าวเดินลับหายไปในความมืดสลัวใต้แสงจันทร์แรม รุ่งเช้าวันต่อมาพระภิกษุหนุ่มครองจีวรเป็นปริมณฑลอุ้มบาตรเดินไปตามสันดอยท่านได้แลเห็นธงผ้าสีขาวผืนหนึ่งสะบัดพลิ้วๆอยู่เหนือดงไม้จึงเดินตามไปประมาณ10 นาทีต่อมาเมื่อไปถึงจุดหมายได้แลเห็นชายหญิงรูปร่างงามสง่าสองคนยืนยิ้มรอคอยอยู่พร้อมด้วยห่อข้าว มาแล้วพระคุณเจ้ามาแล้ว ข้าพเจ้าทั้งสองขอน้อมนมัสการ ชายหญิงทั้งคู่ยกห่อข้าวขึ้นจบด้วยความเคารพ พระภิกษุหนุ่มเปิดฝาบาตรรับด้วยอาการอันสำรวมรับแล้วปิดฝาบาตรพลางกล่าวให้พรว่า อายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยศวัฒโก พลวัฒโก วันวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทา ขอความเจริญด้วยอายุ ความเจริญด้วยทรัพย์ ความเจริญด้วยสิริ ความเจริญด้วยยศ ความเจริญด้วยกำลัง ความเจริญด้วยวรรณะ และความเจริญด้วยความสุข จงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทอญ สาธุ พระคุณเจ้า สาธุ ชายหญิงกลางดงลึกลับ ประนมมือสาธุการด้วยความชื่นอกชื่นใจ แล้วคนผู้ชายได้เอ่ยบอกขึ้นอีกว่า พระคุณเจ้า วันนี้หากท่านเดินทางต่อไปตามสันดอยลูกนี้ ประมาณบ่าย 3 โมงเย็นจะถึงหมู่บ้านชาวดอยหมู่หนึ่ง ท่านจงหยุดพักที่นั่นเถิด ลาก่อนพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าดีใจเหลือเกินที่ได้ทำบุญกับท่าน ลาก่อนคุณโยม อาตมาก็ขอลาเช่นกัน พระภิกษุหนุ่มตอบแล้ว อุ้มบาตรเดินย้อนกลับมายังกลดบนพลานหิน เมื่อฉันแล้วจึงแบกกลดสะพายบาตรเดินจาริกต่อไปท่ามกลางพงไพรทางทิศใต้ เดินไปภาวนาไปพอเหนื่อยก็หยุดพักดื่มน้ำแก้กระหาย มีกำลังหายเหนื่อยแล้วก็เดินต่อไปอีก แล้วก็เป็นความจริงตามที่ชายลึกลับผู้เป็นภูมิเทวดาจำแลงตนนั้นบอก ประมาณบ่าย 3 โมงเศษท่านแลเห็นหมู่บ้านชาวดอยหมู่หนึ่งปรากฏอยู่ทางเบื้องหน้า ท่านหยุดพักปักกลดบริเวณริมลำห้วยห่างจากหมู่บ้านประมาณครึ่งกิโลเมตร ส่งน้ำดื่มน้ำจนเย็นกายเย็นใจดีแล้ว ก็นั่งนิ่งภาวนาอยู่ท่ามกลางความเงียบในแนวป่าชายดง ประมาณ 5 โมงเย็นดวงอาทิตย์ลอยต่ำใกล้จะอัสดง มีเสียงพูดคุยหัวเราะหยอกล้อกันอย่างร่าเริงดังแว่วมาจากดงไม้ พระภิกษุหนุ่มเหลียวแลไปมองด้วยความแปลกใจ ได้เห็นหญิงสาววัยรุ่น2 คนและเด็กชายอายุราว 11-12 ปีอีก2 คนเดินสะพายย่ามโผล่ออกมา เด็กสาวและเด็กชายกลุ่มนั้นพอเห็นพระธุดงค์หนุ่มปักกลดภาวนาอยู่ก็ต่างหยุดชะงักยุติการส่งเสียงเจียวจ้าวแล้วร้องบอกกันด้วยความตื่นเต้นว่า พระธุดงค์มีพระธุดงค์อยู่ที่นั่น ไปไหว้ท่านกันเถอะ ชักชวนกันแล้วก็พากันเดินเข้ามานั่งประนมมือก้มกราบด้วยอาการนอบน้อมสำรวม พวกเธอสองคนหน้าตาสะสวยงดงามทั้งคู่ ไม่สูงค่าเจ้าบุญเจ้าบุญลุกที่ไหลมา ท่านมาจากไหน ไม่สูงค่าเจริญพรอาตมาเดินธุดงค์ผ่านมาเห็นใกล้ค่ำจึงหยุดพักที่ริมห้วยแห่งนี้แล้วพวกโยมล่ะไปไหนกันมาหรือ พระภิกษุหนุ่มย้อนถามพวกเธอ ไปเก็บผักเจ้าค่ะกำลังจะกลับบ้านบ้านของเฮาอยู่ทางโน้นเฮาเก็บมะขามป้อมมาด้วยอยากถวายเจ้าบุญนิมนต์รับด้วยจ้า พวกเธอบอกพลางล้วงผลมะขามป้อมออกมาจากย่ามกำหนึ่งยื่นน้อมถวายพระภิกษุหนุ่มยื่นผ้าไปรับประเคนแล้วกล่าวให้พรว่า สาธุย้อนให้อยู่ลีกินหวานโตใจกัดเย็นเซอซ่าขอให้มีความสุขกายสุขใจกันทุกทุกคนนะเจริญพร สาธุเจ้าบุญ เฮากับน้องๆจะขอก่อไฟไว้ให้ท่านที่ริมห้วยแห่งนี้ตอนกลางคืนอากาศหนาวเย็นมากเจ้าค่ะ หญิงวัยรุ่นอีกคนเกิดจิตศรัทธาชักชวนเพื่อนๆที่มาด้วยกันไปหาฟืนแห้งมากองใหญ่แล้วจุดไฟสว่างโผล่ขึ้นห่างจากกลดของพระภิกษุหนุ่มไปประมาณ 4-5 เมตร พรุ่งนี้เช้านิมนต์ไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเฮานะจ๊ะหมู่เฮาจะคอยใส่บาตรตอนนี้ใกล้มืดค่ำแล้วหมู่เฮาจะกลับก่อน พวกเธอบอกประนมมือก้มกราบแล้วพากันลุกเดินจากไปด้วยท่าทางที่สดใสร่าเริงเสียงพูดคุยหัวเราะหยอกล้อกันไกลออกไปไกลออกไป เวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเดินจงกรมภาวนาอยู่ข้างกองไฟพลันจู่ๆก็มีเสียงกระแอมดังขึ้นในความมืดชายฉกรรจ์ลึกลับ3 คนสะพายดาบสะพายปืนยืนทะมึนอยู่ด้านหลังมุ้งกลดคนเหล่านั้นก้าวออกมาจ้องมองท่านด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรพูดถามดุๆขึ้นว่า เจ้าบุญสูมาจากไหนมาทำอะไรอยู่ที่นี่ อาตมาเดินธุดงค์ผ่านมาเห็นมืดค่ำจึงหยุดพักพรุ่งนี้จะเดินทางต่อไป พระภิกษุหนุ่มตอบ ในย่ามของสูมีของมีค่าหรือเปล่า อีกคนถามขึ้นพลางเดินเข้าไปที่กลดของท่านแล้วค้นย่ามจนกระจุยกระจายแสดงให้รู้ว่าพวกมันคือพวกโจร ไม่มีอะไรเลยลูกพี่เงินสักเหรียญก็ไม่มี มันพูดแสดงความผิดหวัง ไม่มีก็ไม่เอาเดี๋ยวไปเอาที่หมู่บ้านนี่เจ้าบุญสูอย่าเอะอะโวยวายนะไม่เช่นนั้นจะฆ่าให้ตายพวกข้าเป็นโจรจะเข้าปล้นหมู่บ้านข้างล่างสูจงอยู่เฉยๆอย่าได้ยุ่งเกี่ยวเป็นอันขาด เจ้าหัวหน้าโจรกำชับข่มขู่แล้วก็พาสมุนเดินฝ่าความมืดไปทางหมู่บ้านของชาวดอย พระภิกษุหนุ่มยืนนิ่งมองตามหลังไปด้วยความรู้สึกห่วงใยชาวบ้านซึ่งกำลังจะตกเป็นเหยื่อโจร เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง เสียงปืนก็ดังระเบิดขึ้นหลายนัดตามด้วยเสียงหวีดร้องอย่างตกอกตกใจของหญิงชาวบ้านที่หวีดร้องดังแว่วมาผสมกับเสียงเห่ากระโชกของพวกหมาที่เห่าดังลั่นเป็นสัญญาณบอกถึงภัยอันตราย โธ่พวกโจรคงปล้นชาวบ้านแล้วโธ่เอ๋ยน่าสงสารเหลือเกิน พระภิกษุหนุ่มยืนรำพึงพักเดี่ยวเท่านั้นเสียงหวีดร้องอย่างตกใจกลัวสุดขีดของหญิงสาวสองคนก็ดังแว่วเข้ามาใกล้โจรร้ายสามคนนั่นกำลังฉุดกระชากลากพวกเธอมาเป็นตัวประกัน เจ้าบุญช่วยเฮาด้วยช่วยเฮาด้วย หญิงสาวทั้งสองร้องขอความช่วยเหลือและพยายามดิ้นรนให้พ้นเงื้อมมือโจรพระภิกษุหนุ่มครั้นได้เห็นและได้ยินเสียงก็จำได้ทันทีว่าเธอสองคนนั่นคือหญิงสาวที่มาถวายผลมะขามป้อมและก่อไฟให้ท่านเมื่อตอนพลบค่ำที่ผ่านมา อย่าขวางนะเจ้าบุญไม่งั้นจะยิงให้ตายอยู่เฉยๆไว้ไม่ใช่โกงการอะไรของสู เจ้าหัวหน้าโจรตะคอกขู่แล้วจ้องปืนเข้าใส่อย่างดุร้าย แต่พระภิกษุหนุ่มไม่หวั่นไหวท่านคว้าท่อนฟืนลุกโชนได้ท่อนหนึ่งก็ก้าวเข้าไปขวางหน้าแล้วพูดห้ามว่า พวกโจรจงปล่อยโยมผู้หญิงเดี๋ยวนี้อย่าจับพวกเธอไปหากไม่ปล่อยพวกเจ้าจะหนีไม่รอด ชาวบ้านกำลังติดตามมากันแล้ว ข้าไม่กลัวข้ามีตัวประกันหญิงสาวสองคนนี้อยู่ในกำมือของพวกข้าสูบังอาจมาขวางหน้าพวกข้าก็จงอย่าอยู่เลย เจ้าหัวหน้าโจรพูดแล้วก็ยิงปืนเข้าใส่เสียงดังเปรี้ยงในระยะเผาขน หญิงสาวสองคนร้องกรีดด้วยความตกใจ แต่พระภิกษุหนุ่มไม่หวั่นไหวกระสุนปืนไม่ระคายผิวของท่านแม้แต่น้อยโจรอีกคนครั้นเห็นท่านไม่สะดุ้งสะเทือนมันจึงยิงซ้ำแต่คราวนี้ปรากฏว่ายิงไม่ออก เฮ้ยเจ้าบุญรูปนี้มีอาคมกันปืน พวกมันร้องด้วยความตกใจแต่โจรอีกคนได้ตะโกนขึ้นว่า งั้นข้าจะฟันมันด้วยดาบหากมันทนดาบของข้าได้ก็ให้มันรู้ไป พูดบอกแล้วก็เงื้อดาบวิ่งเข้ามาหาไม้จะฟันพระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานขว้างท่อนไฟที่ลุกแดงโพลงเข้าสกัดท่อนไฟพุ่งเข้าปะทะที่ใบหน้าของเจ้าโจรมันเสียหลักหงายหลังร้องลั่นดาบหลุดจากมือกระเด็นไปแล้วทันใดนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นตามมา ท่อนฟืนไฟท่อนนั้นเมื่อตกกระเด็นถึงพื้นแล้วก็ได้กลายเป็นงูจงอางขนาดใหญ่เกือบเท่าต้นกล้วยชูคอแผ่พังพานแลบลิ้นแผลบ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 ทำท่าจะฉกกัดเจ้าโจรทั้งสามยังดุร้ายเหล่าโจรผวาถอยหลังกรูดกรูดปืนและดาบในมือหลุดร่วงด้วยความตกใจสุดขีด งู งู พวกมันตะโกนร้องเสียงหลงแล้วพุ่งตัวกระโจนหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตในขณะเดียวกันนั้นชาวบ้านอีก10 กว่าคนก็วิ่งตามมาถึงหัวหน้าบ้านตะโกนลั่นขึ้นว่า จับมันจับมันให้ได้จับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตาย ชาวบ้านพากันถืออาวุธวิ่งตามไปไล่พวกโจรจนหายเข้าไปในแนวป่ามืด หญิงสาวสองคนเมื่อรอดพ้นจากเงื้อมมือโจรก็พากันเข้ามาก้มกราบพระธุดงค์ด้วยความดีใจสุดชีวิต ยินโจมข้าขอบพระคุณเจ้าบุญขอบพระคุณที่ช่วยเหลือเฮาหากท่านไม่ช่วยเฮาคงตกเป็นเหยื่อโจรแล้ว ไม่เป็นไรโยมเอ๋ยโยมปลอดภัยแล้วจงพากันกลับเข้าหมู่บ้านเถอะ พระภิกษุหนุ่มบอกพวกเธอด้วยความเมตตาหญิงสาวสองคนนั้นพร้อมด้วยชาวบ้านอีก3 คนซึ่งอยู่เป็นเพื่อนก็พากันกลับเข้าหมู่บ้าน รุ่งเช้าวันต่อมาพระภิกษุหนุ่มอุ้มบาตรเข้าไปในหมู่บ้านเหล่าชาวบ้านพากันมาใส่บาตรอย่างล้นหลามเมื่อท่านฉันแล้วพวกเขาได้บอกเล่าว่า เจ้าบุญเจ้าโจร3 คนนั่นถูกจับได้หมดแล้วพวกมันกำลังถูกส่งตัวไปให้ท่านเจ้าเมืองพิจารณาโทษ นิมนต์เจ้าบุญจงพักอยู่ในหมู่บ้านของเฮาเถอะเฮาจะช่วยกันสร้างที่พักให้ท่านจำพรรษาท่านช่วยเหลือลูกหลานของเฮาให้รอดพ้นจากเงื้อมมือโจรเฮาจะขอตอบแทนพระคุณของท่าน ชาวบ้านพากันเอ่ยนิมนต์แต่พระธุดงค์หนุ่มไม่ตอบรับคำนิมนต์นั้นท่านปฏิเสธอย่างสุภาพว่า ญาติโยมทั้งหลายอาตมาอยู่ไม่ได้อาตมาจะขอเดินทางต่อไปในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีความสุขเถิด บอกพวกเขาดังนั้นแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินออกจากหมู่บ้านแห่งนั้นไปโดยมีเหล่าชาวบ้านยืนมองตามหลังจนท่านเดินลับหายไปจากสายตา